เด็กกลุ่ม Gen Z เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับตัวเองมาก
ครับ
ครับ
ๆ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปคิดถึงแบบบางทีเรา blame น้องเนาะ
อืมอืม
เด็ก แบบเอาแต่ตัวเองเป็นหลัก
อืม
อืมอืม
เปล่า
ครับ
เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
ให้เขาอยู่มาปี2ปีโดยที่เขาไม่เห็นเลยว่า next step เขาคืออะไร
อืม ครับ
อืมครับ
เขาไม่อยู่หรอก
อย่างคุณอาร์ตนี่ก็คล้ายๆ Gen Z เหมือนกันก็คือถ้าเขาเห็นว่ามัน ไม่ไปข้างหน้า
อืม
ก็ออกดีกว่า
อ่า
ก็แล้วแต่
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร
มาแล้วครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เราอยู่กับบอสแอน
เฮ้ยคุณพี่แอน
พี่ด้วย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่แอนสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แต่จริงๆแล้วด้วยตำแหน่งพี่แอนก็เป็นบอสนั่นแหละ
ก็คือบอสจริงๆ
อืมอืม
แต่ว่าเป็น Head of Marketing
ครับ
ใช่
แต่เป็นพี่ก็สะดวกใจกว่า
เป็นหัวหน้า ครับเป็นพี่ก็สะดวกดี
ครับ
นะครับพี่แอนวันนี้เป็นตัวแทนจาก JobsDB by SEEK ครับจะมาคุยเรื่องของการทำงานในยุคนี้ที่เรากำลังจะได้คลื่นลูกใหม่ที่เข้ามาในอุตสาหกรรมงานต่างๆเนี่ยเป็นกลุ่มคน
อืม ครับ
Gen Z ละ
นี่คือลูกใหม่สุด
วันนั้นเพิ่งนั่งคุยกันเองว่าเรา Gen อะไร
เรา Gen Y
เราหยิบเอาข่าวที่มาจากต่างประเทศนะเอาเรื่องของผลสำรวจก่อนเป็นผลสำรวจของ Intelligence ว่ายังไงครับพี่โบครับ
เขาบอกว่า <laughs> อันนี้คือเดี๋ยวเล่านิดนึงแหมไม่เล่าให้จบซะด้วย
พออะไรเซนซิทีฟแบบกูโยนให้เพื่อนอ่าน
เออ อันนี้ผมอ่านตามที่พี่ตั๊กเขาเขียนมานะครับก็คือ
ส่งไวมาก ครับ
Intelligence เป็นแพลตฟอร์ม
ข่าวก็มาจากกรุงเทพธุรกิจ มา
อันนี้เป็นแพลตฟอร์มช่วยเหลือด้านการทำงานเขาบอกเปิดเผยว่าเห็น6ใน10ของนายจ้างกลุ่มตัวอย่างเนี่ยระบุนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้ตัดสินใจไล่พนักงานกลุ่ม
ครับ
Gen Z ออกจากงาน
อืม
ทั้งที่เพิ่งจ้างมาใหม่เมื่อต้นปีนี้เอง
ทำไม่ถูกนะหัวหน้านะ
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างบริษัทกับพนักงาน Gen Z
เดี๋ยวนะ อันนี้คือข่าวต่างประเทศถูกไหม
ข่าวต่างประเทศต่างประเทศต่างประเทศ
แต่อันนี้ของต่างประเทศ หรือว่าเราจะทำยังไงหรือว่าดีลกับ gen นี้ยังไงดีคือต้องบอกงี้ผมว่าทุก gen ก็จะมีวิธีการดีลแตกต่างกันไป
ครับครับ
ลักษณะนิสัยก็น่าจะไม่เหมือนกันนะพี่แอน
ใช่ ข่าวที่มาจากต่างประเทศเนี่ยอันคิดว่าก็อาจจะดูแบบ
อืม
hardcore ไป
สุดโต่ง
อืม
สุดโต่งไป
หน่อย
อืม
ซึ่ง เหตุนี้ยังไม่เกิดที่ประเทศไทยนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ประเด็นที่น่าสนใจและ
อืม
ละเอียดอ่อนแล้วก็ท้าทายมากสำหรับองค์กรในปัจจุบันและพนักงาน
ครับ
Gen Z ในยุคนี้อย่างมากนะคะ
ครับ
อืมอืม
ก็อันอยากให้มองเป็นสองมุมมุมมององค์กรเนี่ยแน่นอนแหละเขามีความคาดหวัง
ครับ
อืม
กับตัวพนักงานหนึ่งคนที่เขาจะจ้างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเจนไหนก็ตาม
ครับครับ
ครับ
แน่นอนเขามีความคาดหวังซึ่ง Gen Z แน่นอนมีความแตกต่างในเรื่องพฤติกรรมจากรุ่นก่อนๆ
ครับ
อืม
นะคะเขาไม่ได้ยึดติดกับการทำงานที่เคร่งครัด
อืม
เขาอาจจะมีวิธีคิดของเขาในแบบใหม่
อืม
ต้องนั่งโต๊ะ ตั้งโต๊ะหลังตรง
ใช่ ใช่
ต้องอยู่ที่เดิม
แล้วเวลาผู้ใหญ่มองอะไรที่ไม่ได้เป็นไปตามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อาจจะมองว่าไม่ถูกแต่
อืม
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 จริงๆแล้วถ้าผลลัพธ์เหมือนกันอ้าว
ครับ
ก็ได้นี่
แล้วมันถูกหรือเปล่านะใช่
ไม่ผิดหรือเปล่า
อืมอืม
ไหมคะ
อืม
อืมวิธีคิดที่มันเปลี่ยนไปด้วย
แล้วก็ต้องไม่ลืมว่ามุม
นะครับ
ฝั่งของ GEN Z ที่เขาโตมาเนี่ยเขาโตมากับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยในช่วง
ครับ อืม
10 ปีที่ผ่านมามี
อืม
ครับ
อะไรเปลี่ยนไปเยอะมากและทัศนคติของเขาที่เปลี่ยนไป
ครับ อืม
เขาเติบโตมากับเทคโนโลยีเขาไม่คุ้นเคยกับมารยาทและการสื่อสารในบริบทที่เป็นการทำงานแบบดั้งเดิมมีการแบบเอื้อนเอ่ยกว่าจะ
อืมอืม
ขึ้นต้นกว่าจะเข้า
กว่าจะเข้าเรื่องกว่าจะอะไรคำ
ครับ
ขั้นตอน
เรื่อง
นำ
ครับ
มันเยอะ
เยอะไปหมด
เพราะว่าเขาโตมากับเทคโนโลยีที่แบบการส่งข้อความสั้นๆเข้าเรื่อง
มันเร็วไปหมดอืม
เข้าเรื่องเลย
ใช่ผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่าขัดใจเรียกว่าขัด
ครับ อืม
อืม
ใจดีกว่า
อืม
ครับ
นะคะ
อืมอืม
ห้วนไปหน่อยดูห้วนไปหน่อย
ห้วน
ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นการต้องหาการแนวทางแก้ไขในทั้งสองฝ่ายทั้ง
อืม
ครับ
ทางองค์กรแล้วก็ทางพนักงาน
ครับ
Gen Z นะ
ครับ
ครับครับ
คะซึ่งทั้งสองคนต้อง รับฟังและปรับความเข้าใจ และเข้าใจความแตกต่างระหว่างเจเนอเรชัน
อืม
Gen Z ตอนนี้ก็คือคนที่อายุตั้งแต่29ลงมา
ใช่
ประมาณ
นี่เขาบอกว่าพศ 2538 จนถึง 2552
อืม
ประมาณนี้คนที่เกิดในปีประมาณนี้
ครับ ครับ
แล้วในแง่ของการสมัครงานล่ะครับผมเคยได้ยินว่าเด็กรุ่นใหม่จะไม่ชอบไปอยู่ตามบริษัทและ ในแง่ของ
อืม
JobsDB เรามีข้อมูลเหล่านี้เนี่ยการเข้ามาใช้บริการของเด็ก Gen Z ใน
ค่ะ
แพลตฟอร์มเรายังมีเยอะไหมฮะ
ยังมีเยอะอยู่ค่ะก็คือจริงๆเป็นได้ทั้งสองแบบก็คือ
ครับ อืม
น้องๆบางคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นนายตัวเอง
อืม ครับ
อืมอืม
ก็ไปในแนวทางนั้นได้แต่ว่าในขณะเดียวกันยังมีน้องๆอีกมากเลยค่ะที่ยังอยากหาประสบการณ์ใน
ครับ อืม
ครับ
องค์กร
ครับ
นะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ JobsDB มีเด็กจบใหม่เข้ามาสร้างโปรไฟล์สมัครงานเป็นหลักแสน
อืม
อืมพี่แอนแล้วพอเด็กกลุ่มนี้เขาสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยทำยังไงให้เขาอยู่กับองค์กรได้ยาวๆที่สุดอะครับ
อืม
ก่อนอื่นต้องเข้าใจเด็กกลุ่มนี้ก่อนคือ
ครับ
อืม
เด็กกลุ่มนี้ต้องเข้าใจเลยว่าเขามีความคิดเห็นเป็นของตัวเองสูง
อืม
อืม
เป็นเด็กมีความสามารถเด็กสมัยนี้เก่งมากๆนะคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นองค์กรต้องให้พื้นที่และให้โอกาสในการแสดงความคิดเห็น
ครับ
ฟังเด็กเยอะๆ
อืม
พวกผู้ใหญ่บางทีอย่าคิดว่าตัวเองประสบการณ์เยอะเราจะแน่กว่าเอ้ย <laughs> ว่า
เนี่ยกำลังจะถามเลยว่าถ้าจริงๆแล้วเราควรให้น้องๆเป็นคนปรับซะส่วนใหญ่หรือพวกเราเองเนี่ยเจนเราเองก็ต้องปรับเหมือนกัน
ต้องปรับหากันทั้งคู่ค่ะ
อ่า
อืม ครับ
ก็ลองเปิดรับทั้งสองฝ่ายแล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าไม่เหมาะสมไม่มีเหตุผลลองคุยกันว่า
ครับ
ลองใช้วิธีนี้ดีไหม
อืม
อืม
ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการแสดงความคิดเห็น
ครับ
อืม
อันที่สองที่ Gen Z เขาจะ ถือสามากเลยก็คือเรื่องความยุติธรรมความ
ครับ
ครับ
โปร่งใสนะคะ
อืม
ก็คือต้องพิจารณาจากผลงานจากฝีมือเขาจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเรื่ององค์กรเนี้ยไม่ได้
ครับ
treat เขาแบบที่มันควรจะเป็นใช่
เสมอภาค
อืมอืม
เขาก็ไปที่อื่น
อืม
อันนี้เดี๋ยวก็จะมีการโทษว่าเด็กไม่อดทนแป๊บเดียวลาออก
อืม อ่า
อืม
ลองย้อนกลับไปซิว่าอะไรเป็นเหตุนะคะ
มุมเขาก็จะมา
เหตุผลของเขาคืออะไร
ใช่ค่ะ
อืม
อันที่สามเนี่ย
ครับ
เด็กกลุ่มนี้เด็กกลุ่ม Gen Z เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับตัวเองมาก
ครับ
ครับ
ๆซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปคิดถึงแบบบางทีเราเบลมน้องเนาะ
อืมอืม
เด็ก แบบเอาแต่ตัวเองเป็นหลัก
อืม
อืมอืม
เปล่า
ครับ
เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
เขารู้ว่าเขาอยากโตเป็นอะไร
อืม
อยากทำ
ครับ
ครับ
อะไรนะคะเพราะฉะนั้นบริษัทต้องสร้างการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง
อืมอืม
อืม
อืม
แล้วก็ให้พัฒนาทักษะของเขาอย่างตลอดเวลาให้เขาอยู่มาปี2ปีโดยที่เขาไม่เห็นเลยว่า next step เขาคืออะไร
อืม ครับ
อืมครับ
เขาไม่อยู่หรอกแล้วเราก็จะไปโทษเขาว่าไม่อดทนเลย
อืม อืมอืม
อืม
ไม่นู่นไม่นี่ แต่ สุดท้ายกลับมาย้อนดูเพราะอะไร
เพราะอะไรเขาถึงคิดแบบ
ครับ
จริงๆในองค์กรอบความคิดของเขาเนี่ยค่ะ
นั้น อืม
มันมีเหตุผลเสมอ
ครับครับ
ค่ะ
ค่อยๆทำความเข้าใจ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช
เออ่
อย่างคุณอาร์ตนี่ก็คล้ายๆ Gen Z เหมือนกันก็คือถ้าเขาเห็นว่ามัน ไม่ไปข้างหน้า
อืม
ก็ออกดีกว่า
ก็แล้วแต่
<laughs> แล้วพี่อาร์ตมองว่าข้อดีของคนรุ่นเราๆหรือว่าคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เกิดก่อนที่มันยังสามารถส่งต่อไปให้น้องๆ Gen Z ได้แล้วมันจะทำให้น้องๆเขาดียิ่งขึ้นเนี่ยพี่อาร์ตว่า skill ด้านไหนที่เหมาะที่สุดครับ
เรื่องของทักษะการ เข้าสังคม
อืม
อืม
การสื่อสาร
ซึ่งสื่อสารอืม
ครับเออ
เพราะว่าเราโตมาในยุคที่ยังไม่ work from home
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ใช้ Zoom ยังไม่ได้ ใช้
ใช่
ใช่
เทคโนโลยีเราต้องไปออฟฟิศทุกวันเรา
ครับ
อืม
ต้องเข้าหาหัวหน้าเราต้องเข้าหาใช่
เรามีระบบซีเนียร์ด้วยอืม
อืมอืม
ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องดีไหมแอนว่าเป็นเรื่องดีที่เราสามารถรู้ว่าคนประเภทนี้บุคคลอาวุโสแบบนี้เราอยากจะคุยเรื่องเข้าหาอย่างไร
อืม อืม
อืมอืม
อืมอืม
ใช้โทนยังไงเสียง
ครับครับ
อืม
อย่างไรสบตา
อืม
อ่
อืม
การใช้น้ำเสียงการใช้คำพูด
า
อืม
ในแบบต่าง
ครับ
อืม
ๆแอนว่านี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ถ้าน้องๆ Gen Z ได้นำไปปรับใช้เนี่ย
อืม
จะทำให้เขามีความคม
อืมอืม
ใน
อืม
ทั้งความเก่งทั้งทักษะที่เขามีติดตัวมาแล้วก็
ครับครับ
ครับ
ความ มีเสน่ห์บางอย่างที่เวลาพูดกับใครใครก็อยากจะรับฟัง
อืม ครับ
อืมครับ
อ่ะเอ่อ
แต่ก็อย่างที่พี่แอนบอกนะจริงๆ Gen Z ก็มียังไม่ได้ทิ้งงานบริษัทเลยซะทีเดียวนะ
ไม่
อืม
คนก็ยังสนใจเยอะอยู่
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า Gen Z ฟังอยู่แล้วก็อยากจะ ย้ายงานรู้สึก
อืม
อืม
ว่างานที่เราอยู่ในองค์กรที่อาจจะยังไม่เหมาะ ลองเข้าไปหาได้ที่ jobsdb.com นะครับหรือว่าโหลดแอปก็ได้
ครับ
jobsdbbySEEK แล้วก็เข้าไปกรอกว่าเราสนใจงานลักษณะอะไรแบบไหน
ครับผม อืม
หรือว่าเอาแค่
อืม
keyword ใส่เข้าไปก็ได้ ลองดูเล่นๆก็ได้
ย้ำว่าออฟฟิศเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆเออลอง
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมนะ
จริง
มาดูก่อน
อืม
แล้วก็หลายออฟฟิศที่เขาต้อนรับทุกๆ gen อยู่ด้วยนะไม่รู้ว่ามีลองเข้าไปดูกันได้
ใช่
อืม
แล้วก็พี่ๆในออฟฟิศแอนก็เห็นหลายๆเจนเนี่ย
อืม
อืม
อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อืม
อืม
ครับ
ทำงานด้วยกันได้แล้วก็
อืม
ครับ
เปิด มันง่ายนิดเดียวคือการเปิดรับแล้วก็เข้าใจกันเนาะ
อืม
อืม
จริง
ครับอืม
เออโอเคครับ
อ่ะน่าจะเหลือเวลาสักหน่อยหนึ่งช่วงท้ายเดี๋ยวให้พี่แอนฝากหน่อยแล้วกันครับสำหรับ
ครับ
อืม
ครับ
ใครที่ไม่ว่าเจนไหนก็แล้วแต่สนใจอยากทำงานอยากอะไรให้พี่แอนจัดการได้เลยนะครับ
ครับครับ
ก็ในเว็บ JobsDB นะคะ ไม่ได้มีแค่งานเนาะ
ครับ
ก็จะมีเทคนิคต่างๆ ในการที่เราจะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นนะคะมันจะเป็น
อืมครับ
career advice tips หรือ trick ต่างๆ ในการที่จะ ทำให้เราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งมีทักษะในการสื่อสารที่ดี
ครับผม อืม
ครับ
กับเพื่อนร่วมงานนะคะ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปดูที่ JobsDB ได้รวมถึงว่าถ้าน้องๆ Gen Z ที่ยังอยากจะค้นหาตัวเอง อยากจะดูงานที่เหมาะสมกับตัวเองเข้าไปที่ JobsDB ได้ค่ะ
ครับโอเค
ครับ
วันนี้เรียบร้อย
ครับผม
ครับ
นะครับขอบคุณพี่แอนมากๆนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่อันคร
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่แอน
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร